เราเริ่มต้นกันที่ สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ3ตัวบนหางเดียว เจ้าของข้อมูลสำนักสงฆ์นะครับ597ครับ สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาก่อนหน้านี้นี่น่าจะเป็นเลขตารางใช่ไหมครับ ถ้าเราจำไม่ผิดนะครับจะเป็นเลขตารางมี5มี9มี7งวดนั้นเลยนะครับ จำได้นะครับที่บอกว่ามาจากสำนักสงฆ์ถ้ำนาคางวดนี้463ครับท่านผู้ชม463หางเดียว
ส่วนทางนี้ครับเป็นทางของแอดนูดีนะครับเป็นทางชุด2ตัวบนล่างแล้วก็ชุดเน้นเลขเด่นนะครับซึ่งในงวดนี้แอดนูดีนะครับให้ชุดบนล่างมาที่8กับ5 3ตัวบนคือ583 935 253แล้วก็756 2ตัวคือ83 35 32กับ56นะครับชุด2ตัวเป็นชุดเลขชุด2ตัวบนล่างนะครับของแอดนูดีส่วนชุดล่างของแอดนูดีนะครับแอดก็ได้วางทางไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับชุดนั้นเป็นชุดล่างเฉพาะล่างเท่านั้นนะครับชุดนี้เป็นชุด2ตัวบนล่าง
ต่อที่สูตรของแอดใบหอมนะคะงวดของวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะ แนวทางหวยรัฐบาลให้บนตรงนะคะชุดเลข2ตัวนะคะก็จะมี 30 38 39 50 58 59 ชุดกันนะคะให้กันที่ 03 08 09
เฮงค่ะจัดเด่น15อีกแล้วนะคะตามกันที่เลขนี้แอดก็มั่นสุดๆเลยนะคะแต่ก็ไม่มานะคะรวมไปถึง95ก็ไม่มาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ14แล้วก็79มาแทนค่ะงวดนี้ค่ะเลขมหาเฮงค่ะจัดเด่นกันที่25แล้วก็29นะคะ2ชุดเด่นค่ะ2หางเท่านั้นค่ะ
ไปต่อกับทางของชุดสรุปของแอดทอนกันต่อนะครับสรุปนี้เป็นสรุปเฉพาะล่างเท่านั้นนะครับซึ่งแอดทอนให้งวดนี้สรุปเลขเด่นมาที่6กับ7นะครับสรุปล่างส่วน2ตัวคือ6 7กับ77นะครับที่เน้นสุดส่วนชุดรองคือ97 65 95กับ96เป็นชุดสรุปล่างเท่านั้นนะครับของแอดทอน
ไปกันต่อจากสำนักสงฆ์เราไปกันต่อที่ ต้นวราพลและต้นพารวยนะครับสองสำนักต้นนะครับอาจารย์ต้นวราพลงวดนี้บอกว่าเลขดับบนคือ0แต่ถ้าอยากได้0เอา0ไปซื้อล่างนะครับ อาจารย์ต้นบอกว่า0เน้นล่างงวดนี้นะครับดับบนก็0นะครับแต่ถ้าจะซื้อล่างก็ให้เน้น0 0มาหลักอะไรครับอาจารย์ต้น0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9
แนวทางนะคะเป็นสูตรของแอดเทพนะคะตอนต้นงวดนะคะแอดก็มีลงให้ดูนะคะนำมาทบทวนให้นะคะเผื่อว่าท่านไหนลืมนะคะชุดเลข3ตัวที่แอดเทพให้ไว้นะคะก็จะมี2 6 5 1 9 5 0 6 5ชุดเลข2ตัวนะคะให้6 5 9 5 2 5 2 6